มาแล้วนะคะทุกคนละครใหม่ช่อง 7 ก็ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็มีละครใหม่ของทางช่อง 7 มาแนะนำเป็นละครหลังข่าวนะคะทุกคนก็ไปดูกันเลย เปิดโผละครใหม่ จับคู่ใหม่ เคมีพุ่ง มีชื่อเรื่องว่า แผนลวง บ่วงมารยาพระนางที่หลายคนรอคอยธันวาสุริยจักร พบ พิงพลอยประภาวดี รวมด้วยเจด้าสรัญญา บอสชนะกัน และไผ่พาทิตละครเรื่องนี้ก็ผลิตโดยค่ายมีเดียสตูดิโอ พอช่อง 7 เปิดโผมา ก็เลยนำชื่อเรื่องไป search หาข้อมูล พบว่ามีนิยายด้วยนะคะ เขียนโดยอุมาริกา ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่านางเอกเนี่ย เป็นดาราดังมากๆเลยนะคะทุกคน และเธอเนี่ยก็บังเอิญได้เพชรที่มีมูลค่ามหาศาลมาอยู่ในมือ แต่เธอเนี่ยกลับคิดว่ามันเป็นแค่ก้อนกรวดไร้ค่านะคะ เธอก็เลยโยนมันทิ้งไป แต่ปรากฏว่าเจ้าของเพชรเนี่ยก็คือนักค้าอาวุธรายใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งเธอเนี่ยก็กำลังตกอยู่ในอันตราย ซึ่งตัวพระเอกนะคะก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเธอ เพราะว่าพระเอกเป็นตำรวจ ซึ่งเธอเนี่ยก็ยังหลงรักพระเอกอยู่ เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยพระเอกเป็นคนหักอกเธอ และเมื่อตอนนี้เธอมีโอกาสได้อยู่ใกล้ๆพระเอกนะคะ เธอก็จะใช้มารยาลอยเล่มเกวียนนะคะ ในการอ่อยพระเอก เพื่อให้พระเอกเนี่ยหลงรักเธอ แค่ฟังเนื้อเรื่องคร่าวๆก็ชวนฟินและเห็นไหมทุกคน ก็ได้เคมีใหม่อย่างพิงพลอยกับธันวามาคู่กัน แถมเรื่องนี้ยังได้พระเอกไผ่พาทิตกลับมาร่วมงานกับช่อง 7 แบบเต็มเรื่องหลังจากมารับเชิญในเสาห้าเมื่อช่วงต้นปี ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำละครใหม่ช่อง 7 ถ้าช่อง 7 เปิดโผมาเพิ่มไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย